ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่อง Dream worker ทุกท่านนะครับ วันนี้ Dream worker จะพาทุกท่านไปร่วมลุ้นร่วมสยองกับเกมที่มีชื่อว่า Phasmophobia ก็ มาในกวนนะครับ วันนี้คือพี่น็อต จากช่อง Hobbyster แล้วครับ แล้วก็พี่หนึ่งครับ ก็ ของพี่หนึ่งก็เป็นผู้เล่นที่ช่ำชองนะครับ ก็ ดีเป็นอย่างมากนะครับที่มีผู้ที่ชำนาญมาร่วมการล่าท้าผีในครั้งนี้ ก็มารับชมกันไปพร้อมๆกันนะครับ มาครับ โอเค สวัสดีครับ
อ่ะวันนี้ผมคงไม่ได้เข้าไปเพราะว่า ก็
รับน้องรับน้องหนึ่งพี่หนึ่งรับน้อง
ยัง
อะไร
เดี๋ยวให้เขาก่อนมันยังไม่ได้ซ้อมเลย เขายังรู้สึกแบบว่ายังไม่ได้ค่อยได้ซ้อม
เอายัง
อะไรพี่น็อตมาถึงก็รับน้องเลย
เท่าไหร่ ใจร้อนดีกว่า โอเคก็เดี๋ยวผมไม่ได้เข้าไปเหมือนเดิมก็คือเดี๋ยวผมรออยู่หน้าไอ้นี่ อยู่หน้าจอมอนิเตอร์เหมือนเดิม
โอเค
บ้านหลังนี้เหมือนเดิม บ้านที่มีคุณน็อตเข้าไปตาย ที่โซฟา
นะ อ๋อ
จริงๆก็หลายหลังนะบ้านที่น็อตเข้าไปตายเนี่ย
โอ้ยมันแหมมันเจ็บแค้นเจ็บแค้นพูดอย่างนี้
โอเคผีตัวนี้ชื่อซันดามาติเนส ดิสโกสามซีนทูออลี่ดีพอส ทูเพเปอร์โว อาโลน ตอบสนองเด็ก
ตอบสนองคนเดียว
ถูกต้องครับ วันนี้เราเอาง่ายๆก่อนเราคือเราเข้าไปหาผีก่อนว่าเป็นผีอะไรแล้วเราค่อยมาทำ ภารกิจเสริมที่เหลือ โอเคคุณน็อตนำเดิมแต่ตรงเนี้ย ผมจะไม่บอก เพชรแล้วว่าควรเพชรที่ควรจะเอาอะไรไปเพชรควรจะ ลองเรียนรู้ด้วยว่าเฮ้ยเราควรเอาอะไรไปหาผีก่อน ที่แบบที่เล่นประจำอ่ะที่ลองเล่นมาเมื่อวานลองดู
ได้ได้ได้พี่
เราลองเรียนรู้ด้วยตัวเองดูก่อน
เฮ้ยเฮ้ยข้อสองนี่มัน
อืม
ว่ะเฮ้ย
ฮะ
มีสิทธิ์ตายนะเนี่ยจริง
อ่า ใช่ก็ get average sanity below 25%คือทำให้ sanity ต่ำที่สุด 25%ภารกิจที่3เป็นถ่ายรูปผี ภารกิจที่4คือ ใครในทีมเห็นผี ก็คือ have a member of your team witness a ghost event ใส่ GoPro ลืมใส่ GoPro นะครับแล้วก็เอาอุปกรณ์ไป
ไฟฉาย ไฟฉาย
ของผมมาแล้วนะครับของผมมี EMF มีกล้องวิดีโอตัวหนึ่ง
เอ๊ะสมุดเอา
เอาตอนนี้น็อตเอา EMF ไปใช่ไหม
สมุดเอาไปไหมเนี่ยพี่
อ่าใช่ลองสลับบ้าง
อ่า
เอาไปเอาไปเอาไป
คุณเพชรไปเอาเทอร์โมมิเตอร์ก็ได้
โอเค
เทอร์โมมิเตอร์จะง่ายหน่อย
เนี่ยเหลือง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 
สีเหลืองสีเหลือง เพราะว่าเทอร์โมมิเตอร์เราจะสังเกตง่ายกว่า EMF EMF จะต้องแบบ ให้มันขึ้น3ขีด คุณเพชรอย่าลืมกลับมาใส่กบผมด้วยครับ
โอ้ โอ้ใช่ใช่ใช่พี่
อย่าลืม GoPro ครับ
จะไปกดประตูรถนะครับ
อย่าลืม GoPro
โอเคบาย
เดี๋ยวผมจะนำไปก่อนนะครับ
พี่ถ้าปิดประตูรถตอนพี่รถอยู่ข้างนอกมันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยพี่
หลังจากนี้ควรเปลี่ยนเป็นวอคุยด้วยครับมันจะ
โอเคครับ
จัดไป หลังจากออกจากห้องเราก็ปิดไฟ
พยายามแยกกันได้แยกกันเลยไม่ต้องเดินตามตูดก็ได้เพราะว่าทุกคนสามารถหาได้ ตอนนี้คุณมีเวลา4 นาทีในการหานะ
แหม่ เครื่องซักผ้าเก่ามาก
ตรงไหนที่คุณน็อตเข้าแล้ว คุณเพชรก็ไม่ต้องเข้าคุณเพชรก็เดินไปจุดอื่นต่อเลยขึ้นไปชั้น2เลยครับคุณเพชร
ได้ครับได้ครับ
ตอนนี้น้องใหม่เราถูกสั่งให้แยกนะครับผม
อืม
แยกได้เลยครับผีตอบสนองคนเดียว
พี่ป๋องครับพี่ป๋อง
ครับว่าไงครับ
ฮะเจอแล้วเหรอพี่
ยังไม่เจอครับยังไม่เจอครับ ตอนนี้ชั้นใต้ดินไม่เจอครับพี่ป๋อง พี่ป๋องหนึ่งพี่ป๋องหนึ่ง
โอเคไล่เลยครับไล่ครับไล่ขึ้นชั้น2ครับ
ผมเจอกระดูกห้องนอนห้องเด็กข้างบนครับผม
โอเคโอเคจำไว้ครับจำไว้อย่าเพิ่งไปเก็บนะเดี๋ยวรอถ่ายรูปก่อนแล้วเราค่อยเก็บ
ได้ครับ
คุณเพชรพยายามเปิดไฟนะฮะอย่าอยู่ในที่มืดเยอะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะประสาทแดกไปก่อน
อ๋อ
ห้องเด็กใช่ไหมครับที่มีกระดูกอ่ะ
ใช่ใช่เนี่ยห้องเด็ก
ใช่ใช่ห้องเด็กครับ
เนี่ยเนี่ย เนี่ยครับ
นี้คุณเพชรรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกว่าเป็น pro player ขึ้นมาเลยครับหลังจากที่หูฟังได้แล้ว
คุณเพชรครับรบกวนทักทาย ผีนะครับผีชื่อซันด้ามาติเนสครับ
ฮะ
รบกวนพูดคุยเป็นภาษาอังกฤษ
เอางี้เลยพี่ ซิน่า
ครับผมพูดได้เลยครับพูดได้เลย
ซิน่า come on ซิน่า
ฮัลโหลซันด้ามาติเนส
โอเคฮัลโหลซาน่า ซาน่ามาติเนส
Where are you
Where are you? Give you a sign.
พูดไปเลย ครับพูดไปเลยครับไม่ต้องกลัว
นะครับ ผมกำลังหา
ถ้ารู้สึกไม่ไหวเดี๋ยวทางทีมงานจะไปรับนะครับ
<laughs> ขอขอยาดมครับ
EMF ขึ้น5 EMF ขึ้น5ครับ
ไหน ตรงไหนครับ
ห้องนี้ผมเจอแล้ว
ครับผมครับผมEMF
ตรงไหน
ขึ้นห้านะครับจำไว้ครับ คุณเพชรครับเอาเทอร์โมมิเตอร์เข้าไป สแกนหน่อยครับ
9 องศาครับ ต่ำสุด
ห้องนอนที่มีรองเท้าผู้หญิงนะครับที่มันเรื่องมากอะครับที่ผู้หญิงเวลาเดินซื้อของมันจะเลือกรองเท้านานนะครับ
เจ็ด 7 องศา
ไม่ใช่ครับอันนั้นเป็นเรื่องส่วนตัวของคุณครับ
<laughs> พี่รถเก็บกดอะไร <laughs> 7 องศา
เทอร์โมมิเตอร์เช็คหน่อยครับเทอร์โมมิเตอร์เช็คหน่อยครับตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่ครับ
7 องศาครับพี่ในห้องนี้
เอาสมุดไปวางได้เลยเอาสมุดวางตรงที่นอนครับผมเปลี่ยนเป็นสมุด
ครับครับ
คุณน็อตออกมาได้เลยครับคุณน็อตออกมาได้เลย
โอเคครับ ผมทิ้งคุณเพชรแล้วนะ
ได้ทิ้งไปเลยครับไม่เป็นไรมีเวลาอยู่หนึ่ง
ฮะ ฮะ อ้าว
ให้คุณเพชรวางสมุดแล้วเดินออกมาได้เลยครับ
เดี๋ยวผมหาทางก่อนครับ ต้องปิดไฟไหมพี่หนึ่ง ปิดไฟไหมครับ
ปิดไฟที่ห้องนั้นด้วยครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะดู EMF ไปดู Ghost Orb ครับโอเคครับโอเคครับออกมาได้เลยครับ
วายร้อนจัง ออกไม่ถูก อ้าวพี่น็อตมาแล้ว
คุณน็อตเดี๋ยวเอา spirit box ให้คุณเพชรนะครับเพราะคุณเพชรเขาบอกว่าต้องการนะ ของ
คุณเพชรเอา spirit box ไป
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวผมเปิด
คุณน็อตมาเอา UV light ไปดิเอาไปแล้วใช่ไหม
ผม drop อยู่เวลาผม fingerprint แล้วครับผม
ไหนพี่ spirit box
เจอ finger
spirit box
จริงคุณน่าจะเอากล้องไปด้วยนะครับ ไปถ่ายรูปไว้ด้วยนะถ้าเอา
อ๋อ
fingerprint มาจริง fingerprint อะส่องปุ๊บอะเราเห็นว่าอยู่ตรงนั้นอะ เราก็ถ่ายไปเลยก็ได้ไม่จำเป็นต้องส่องให้เห็นลายมือ
อ๋อนี่ นี่ ผีเขียนแล้วพี่ ครับ
โอเคครับผมภารกิจทั้งหมดเดินมาได้เลยครับเดินมาได้เลยครับ
เอาเลยเอาเลย
ผมได้คำตอบทุกอย่างหมดแล้วครับ
อุ้ยงานนี้เกมไวคุณพี่
อ้าวแล้วเราไม่ต้องเห็นผีก่อนเหรอ ไม่เห็นผีเหรอพี่
เดี๋ยวได้เห็นครับเดี๋ยวได้เห็น
เราได้
ครับ
หลักฐานแล้วล่ะ
เหรอ ไหนอ่ะ
เดี๋ยวกลับมาคุยกันก่อนเพราะว่าเราต้องเตรียมแล้วแหละ ต้องอุปกรณ์ให้พอ ตี้เรายังเหลือเยอะไม่มีปัญหาโอเคเตรียมกล้องถ่ายรูป อ่า
เฮ้ย Revenant นี่เขาว่าวิ่งไวนี่หว่าใช่ปะ
ว่า ครับครับใช่ครับก็พอตัวแต่ก็ไม่น่าแย่ขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวผมเตรียม รายชื่อเอากล้องถ่ายรูปไปคนละตัวครับ
กล้องถ่ายรูป
หลังจากนี้เข้าไปร้องเพลงเข้าไปป่วนได้เลย
ครับผม
Revenant เป็นผีประเภทเคลื่อนที่ได้เร็วมากขณะออกล่า การซ่อนตัวจากมันจะทำให้มันเคลื่อนที่ได้ช้ามากโอเคมันไม่ใช่ปัญหาครับ
อ๋อ
โอเคโอเค
อ้าวกดถ่ายรูปครับให้กดถ่ายรูปครับได้ยิน
ผมกำลังจะท้าทายนะครับผม
นี่ ครับปิดไฟด้วย
Hello Martinez Hello Hello
ฮัล เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทักทายได้ตามอัธยาศัยเลยครับ
ฮัลโห
Hello Martinez where are you
ล ฮัลโหล
ผม
อยู่ alone
ขโมยรองเท้ามา
มาร์ติเนส
อะ
give you a sign
Martinez why are you here
มาร์ติน
Can you hear me Martinez
มาร์ติเนส
Give us a sign
Hey
Show yourself Show yourself
มาร์ติเนส come on
Martinez show yourself
มาแล้วพี่เสียง
เฮ้ย
โอ้โอ้โอ้มาแล้วครับเสียง
วิทยุเล่นเองว่ะ
ใช่ใช่
ได้ครับกดปิดได้ครับกดปิดที่วิทยุได้เลยครับ
ไม่ใช่ดิมันเป็นเหมือนทีวีเฮ้ยแม่งเปิดไฟเอง
มันจะออกมาแล้วไหม
ปิดไฟครับปิดไฟด้วยครับ
ฮัลโหลมาร์ติเนส ไปปิดทีวีดีก่อนได้ไหมเนี่ย มันอยู่ห้องไหนวะ
คุณเพชรปิดตัวเข้าไปเลยครับ
อ่า
ฮัลโหลมาร์ติเนส where are you เปลี่ยนตัวเหรอ
ปิดตัวเลยเอาคุณเพชรเข้าไปเลยครับ รอลงรอตรงที่บันไดครับ
ได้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 
เอาคุณเพชรเข้าไปคุณเพชรเข้าไป
นี่เหรอห้องนี้เหรอ
ไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวครับเราใจเย็นเราฟังเสียง EMF ดีๆ เอาอย่าไปกดดันนะถ้าเรารบกวนปิดไฟห้องน้ำหน่อยครับปิดไฟห้องน้ำหน่อย
มาร์ติเนส
เอา
show your please
กดมีทักทายได้เลยครับเดินออกนี่เลย
มาร์ติน มาร์ติน มากินมายองเนส please ฮัลโหล มาร์ติน
กด V นะครับกด V พูดคุยกับเขาไปที่ห้องนั้นเลยครับไม่ต้องไปห้องไหนไกลครับ ห้องเดียวมีห้องเดียว
มีห้องเดียวห้องนี้ใช่ไหมครับ
กด B กด B กด B
มาร์ติน มาร์ติเนส Are you here?
รบกวนแลกเป็นภาษาใต้นะครับคือเขาอาจจะเป็นคนใต้เป็นผีจากภาคใต้
อาจจะเป็นคนใต้
มาร์ติน มาร์ตินอยู่ไหน
ไอ้เหี้ย
ทักทายก็หน่อยเราชวนเขาออกมาเล่นออกมาเล่นด้วยเลยครับ
มาร์ติน มาติเนส พูดเป็นภาษาอังกฤษไม่ถนัดเลยพี่ Please play with me มาติน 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 มากินกระท่อมไหม <laughs> มาติน มาตินไม่เล่นด้วยอ่ะ เย้ Come on
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Come on Come on right มาติน Show me show your guy
มันอยู่ใน
คุณน็อตคุณน็อต
ห้องอะแหละ
คุณน็อตคุณน็อตเข้าไปหน่อยครับ คุณเพชรรู้สึกว่าเสียงเริ่มหอแห้งแล้ว
เออ
ฮัลโหล
Sanity เหลือเฟือไม่ต้องกลัวมาก
เนส Where are you Martinez Show yourself มีสัญญาณแบบอุ้ย ถ่ายติดแล้วคุณหนึ่ง
โอเคครับโอเคครับออกมาทั้งคู่ได้เลยครับ
เหรอ ติดเหรอพี่
สะดุ้งเลย ติดแล้วติดแล้ว โอ้สะดุ้ง
โอเคโอเคผมเห็นแล้วครับผมเห็น
อยากเห็นมาติน
รู้สึกว่าจะถ่าย ไม่ติดหัวนะครับได้มาครึ่งตัวไอ้ตัวมาได้มา
เอ๊ะ
โอเคภารกิจ
ผมว่า ผมว่าพี่น็อตนี่
ทำไปสองอันแล้วตอนนี้เหลือแต่
พี่น็อตนี่โชคดีนะ พี่นี่ประกวดถ่ายผีได้เลยเนี่ย
เพิ่งมาถ่ายตาที่แล้วนี่แหละตาที่เล่นกับเพชรเนี่ยไอ้เมื่อวานเนี่ย
เออ ผมเห็นพี่ดวงขึ้นจัง
เดี๋ยวผมเข้าไปด้วยเข้าไปด้วยกันเลยอ่ะไป่
ใช่ เวลเลนคือคาเฉลี่ย3คนป่ะ เราไปทำภารกิจที่2กันดีกว่า
อ่ะไปไปไป
โอเคครับ
ผมรู้ทางหนีทีไล่เยอะคุณ
แล้วกัน
ตอนนี้
โอ้ยอยู่แล้วคุณหนึ่งอะ
หลังจาก พี่ป๋อง
คุณหนึ่งเห็นผมตายมาเยอะ
<laughs> พี่ป๋องก็มาแล้วครับ
ผมนานแล้วไม่ได้เข้ามา ผมไปเปลี่ยนวิทยุ
ก่อนนะ
วิทยุมันดังจากไหนวะ
เนี่ยมัน เล่นวิทยุ
เฮ้ยเซน่า Hello Sena Where are you Where are you Show me peace Show me peace Sanda Sanda
ฮัลโหลเซนดา
Martinez Martinez Where are you Show me peace Show me peace Show me peace ซันด้า motherfucker โอ้ยเหี้ยลืมครับ ลืมห้ามพูดคำหยาบโอ้ยหลุดตลอดเลยว่ะ
เฮ้ย น้องเพชรน้องเพชรน้องเพชรออกมา หน่อยให้พี่เป็นผีอยู่คนเดียว
Play with me โอเค โอเค ได้ครับ
ซันด้าซันด้า
เพราะว่ามัน ผีมันตอบสนองคนเดียวไง
อ๋อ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 
ซันด้า show yourself show yourself show yourself show me again
นี่ครับ ดูมืออาชีพครับ
Hello Sanda
เฮ้ยมืออาชีพ
Hello Sanda Not are you doing Not are you doing
อ๋อ
Sanda ไม่กินสมีกันเนาะสนแน่นะแม่ Hello Sanda Hello Hello You will see me Hello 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 เดี๋ยวผมไม่ได้ดูค่าเอเวอเรก่อนโอเคยัง
แล้วตอนนี้พี่น็อตอยู่ไหนแล้วเนี่ย
อ๋อ
ไม่รู้น่าจะออกไปรอแล้ว
ผมมากินกาแฟที่รถแล้วครับ
ยังไงว่าแล้วมันรอแล้ว
โอเค ตอนนี้ผมอยู่คนเดียวใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
ออกมาเลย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 
ฮะ ออกเหรอ
เฮ้ยมันยัง55มันยัง55อยู่เลยเนี่ยคุณหนึ่งเข้าไปอีก
เซนดา
ภารกิจที่สองแล้วยังไม่สำเร็จเลย
Give you a sign
คุณหนึ่งเข้าไปอีกคุณหนึ่งเข้าไปอีก
Come play with me เซนดา
เฮ้ย คุณเพชรถ้าถูกแล้วไปแอบห้องอื่นนะ
ฮะ
วิ่งเข้าห้องปิดประตูเลยนะอยู่ไกลๆประตูไว้ด้วย
ซันด้าซันด้าซันด้ารู้ห้องอยู่
ห้อง
ห้องทางนี้ก็ได้
ห้องไหนนะพี่
ไหนก็ได้
ห้อง
ไหนอ่ะเออ
ห้องไหนก็ได้เหรอ
ได้หมดได้หมดได้ทุกห้อง หามุมดีๆอ่ะแต่อย่าลงบันไดนะลงบันไดก็จบนะ
อ๋อ ได้ครับ เอ๊ะ ผมได้ยินเสียงสั่นๆ ซื่อ
ฮัลโหลฮัลโหลซันด้า Show me peace
แต่คุณเพชรน่ะมีสิทธิ์ถูกล่านะผมบอกก่อน
Kill me peace
ๆอะอะไรนะพี่ น็อต
Kill me peace Kill me please Show me again
คุณเพชรมือ ว่าง
Show me again
เพชรมือว่างปะ
ว่างว่างว่างครับ ทำอะไร ครับ
Show me again
มีมือว่างใช่ไหมไปขโมยรองเท้ามาให้อีกข้างนี้ขโมยรองเท้าไปเตียง
Show me again
นอน
รองเท้าเหรอ
ไปเตียงนอนห้องที่มีผีอยู่อ่ะใช่ ไปขโมยมาให้ผมหน่อย
Show me again.
ถือเป็นคอนเทนต์รับน้อง
โอ้
ถอยมาถอยมา
ฮัลโหลครับ
<laughs> เงียบ
ผีมันดูจะหวงของนะ
<laughs> ใช่
ผมบอกให้คุณเพชรไปขโมยรองเท้า
มาเลย
อย่า
คุณเพชร
เวลาผีล่าอย่าเปิดไมค์
อ๋อ นี่ตอนนี้ออกไปได้ยังครับ
คุณเพชร ผมว่าคุณออกดีกว่า
เหรอ
ผม
ออกมาเลยออกมาเลยคุณเพชรออกมาได้เลย
เหลือ 20แล้ว คุณเพชร
โอ้ย ผีมันเล่นผมแล้วพี่ มันเล่นผมแล้วพี่ มา แม่งถ่ายรูปไม่ติด อ่า
ไม่รอดแล้วไม่รอดแล้วไม่
<laughs> ผีมาหักคอผมแล้ว
ไปเดี๋ยวเราออกรถเลยอย่าบอกเขา คุณเพชรคุณเพชรเพชรมาตรงที่เดียวกับไอ้น็อตอีกแล้
อะไรเอ่ยแปลว่าอะไร
ว
ดูท่า
นี่
ผีมันเลือดผมไปแล้ว
นอนผมดิ เออ
อันแรก โอ้โห
โอเคเดี๋ยวไม่เดี๋ยวเราติดรถไปเลย
แอบซ้ายที่ของผมเลย
ไม่ผมไม่รู้ไงว่าจะหลบตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยวเราติดรถไปเลยเดี๋ยวเราติดรถไปเลย
ผมได้จำไว้ห้องนี้ผมไม่เข้าแล้ว
น็อตถ่ายรูปแล้วออกมาได้เลย เดี๋ยวเราติดรถไปเลยเพราะว่า น้องเขาไม่รอดละ ถ้าเราอยู่อีกหน่อยเราก็น่าจะไม่รอด
ต้องกลับเก็บกล้องกลับบ้านด้วยเนี่ย เดี๋ยวดูนี่มันบิโลยังไง
เดี๋ยวรอก่อนเราจะคุยกันไม่ได้เพราะว่าเพชรเป็นวิญญาณแล้ว เพชรจะได้ยินพี่พูดแต่พี่จะไม่ได้ยินเพชรพูด
ได้แล้วเหรอ
โอเคโอเค
เพราะว่าฉันคือวิญญาณผู้ทุกข์ทรมาน
เลือกวิญญาณ
เรื่องแล้วเรื่องแล้ว โอ้ไปเลย
ดูครับ
ทิ้งศพทิ้งศพ
ท่านผู้ชม เขาทิ้งผมไปแล้วครับ
คิดไปแล้วว่าต้องแอบโซฟา โดนกันทุกคน
ฮัลโหล คุณเพชรคุณเพชร
มันเป็นความรู้สึกแบบ
ฮัลโหล
ผม อธิบายไม่ถูกเลยพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเข้าใจเราเข้าใจมันเป็นกันทุกคนแหละไอ้น็อตก็ตายตรงนั้นแหละที่เดียวกันนั่นแหละ
เออมันก็สยองดีนะครับ หลังจากที่ผมโดนบีบคอเมื่อกี้
ตายที่เดียวกันเลย
feeling ได้คือ feeling มาเลยครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบกันไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่โอกาสหน้า อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ฝากช่อง Hobbyster ของพี่นศด้วยนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ